สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะพี่ๆค่ะพบกันเช่นเคยกับน้องระพี EP ที่ 209 ประจำเย็นวันพฤหัสที่ 6 มิถุนายน 2567 ค่ะ เช่นเคย น้องระพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆค่ะ เย็นนี้ 1 ชุดนะคะพี่ขา1ชุด40 รายการ เปิดรายการละ 200 บาททุกองค์ค่ะ 1 องค์ 200 บาทค่ะ 2 องค์ 300 บาทนะคะพี่ๆขา ชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ๆขาได้ที่เบอร์นี้นะคะพี่ขาเบอร์นี้เลยนะคะพี่นะ099 ค่ะ 0841561 ค่ะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนขอรูปภาพเพิ่มเติมกันเข้ามาค่ะได้ที่เบอร์นี้นะคะ099 ค่ะ 0841561 นะคะพี่ๆค่ะโอเคค่ะก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องระพี1วันมา2รอบรอบเช้ารอบเย็นค่ะรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป9โมงเช้ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป5โมงเย็นนะคะพี่ขาฝากพี่ๆติดตามน้องระพีไว้ด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะพี่ขาขออนุญาตรายการที่1นะคะ รายการที่1นะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ขาปี 2503 นะคะ เหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ขาปี 03 นะคะเก่าสวยค่ะ เปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะเปิดที่200 บาทค่ะ รายการที่2นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแจกแม่ครัวนะคะพี่ขาเหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงค่ะ เปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะ รายการที่3พี่ขาเป็นเหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะรายการที่4นะคะพี่ขาเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่ขาเป็นพิมพ์ขี่ไก่นะคะ เก่าสวยนะคะพี่ขา เปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา รายการที่5นะคะพี่ขาเช่นกันค่ะพระเนื้อดินพิมพ์พระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่ขาเป็นพิมพ์ขี่ไก่นะคะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่6เป็นสมเด็จปกโพนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่7นะคะพี่ขาเป็นสมเด็จเก่านะคะ มีเป็นแตกลายงานะคะพี่ขาเก่าๆนะคะ เปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาเก่าสวยนะคะ รายการที่8นะคะพี่ขาสมเด็จเก่าค่ะ รายการที่9นะคะพี่ขาเป็นสมเด็จเก่าค่ะ200 บาททุกรายการนะคะพี่ขา2องค์300 บาทนะคะ รายการที่10นะคะพี่ขาจะเป็นเหรียญสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่ขา รุ่นเสาห้านะคะพี่ขาปี2516ค่ะ เหรียญสมเด็จนะคะพี่ขาหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดที่200บาทค่ะ11เป็นชินราชนะคะพี่ขาเป็นชินราชอินโดจีนนะพี่นะ เก่าๆนะคะพี่ขาเป็นเนื้อทองผสมค่ะเก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่12ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญเตารีดหลวงปู่คำมีนะคะพี่ขา เหรียญเตารีดหลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะคะพี่ขาจังหวัดลพบุรีนะพี่นะ เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200บาทค่ะ รายการที่13นะคะพี่ขาเป็นเต่าหลวงปู่หลิวค่ะ เต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่ขา เก่าสวยนะพี่นะ เก่าสวยเปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา รายการที่14นะคะพี่ขาเป็นงบน้ำอ้อยหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดในนะคะพี่ขา มาพร้อมเลี่ยมนะพี่นะ เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่15เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะพี่ขา พ่อสุดวัดกาหลงนะพี่นะ ลาภผลภูนทวีนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ขา เปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่16นะคะพี่ขา16จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่ขา เหรียญพระพุทธชินราชด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อเนียมนะคะพี่ขาปี 2501 นะคะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่17นะคะพี่ขาเป็นเหรียญแม่ทัพ พระอาจารย์นกนะคะพี่ขา วัดเขาบางเหยนะพี่นะ เก่าสวยเลยค่ะพี่ขาเหรียญแม่ทัพนะคะพี่นะ เปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่20รายการที่18นะคะพี่ขาเป็นเหรียญไข่กลมนะคะพี่ขาหันข้างหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ ปี 2516 นะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะรายการที่19เป็นพระผงสุพรรณเก่านะคะพี่ขา พระผงสุพรรณนะคะพี่นะเก่าๆค่ะพี่ขาเก่าสวยค่ะ เปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่20เป็นพระลีลาเม็ดขนุนเก่าๆนะคะพี่ขามาพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะคะ พระลีลาเม็ดขนุนเก่านะคะพี่ขาพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะคะรายการที่20เปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่21นะคะพี่ขาเป็นพระกิ่งนะคะพี่ขาเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะเก่าๆนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยนะคะ เปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขา รายการที่22นะคะพี่ขาเป็น รูปหล่อพระพิฆเนศนะคะพี่ขาเป็นเนื้อโลหะเก่านะคะ เก่าสวยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่23จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่24เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่25เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอีก1องค์นะคะพี่ขา รายการที่26เป็นรูปหล่อหลวงพ่อครามนะคะพี่ขา พ่อครามวัดกุ่มหักนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่27นะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ เปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่28นะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาเนื้อผงเก่านะคะพี่ขา พระปิดตาเนื้อผงเก่าๆนะพี่นะเก่าสวยนะคะพี่ขาด้านหลังมีเหมือนเป็นจานนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่29เป็นพระปิดตานะคะพี่ขา พระปิดตาเก่านะคะด้านหลังมียันนะคะพี่ขา เก่าสวยค่ะเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา รายการที่30เป็นพระปิดตาเนื้อผงเก่านะคะพี่ขา ด้านหลังเหมือนเป็นรูปหนุมานนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่31จะเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ขา เบี้ยแก้ถักเชือกเก่านะคะ รายการที่32จะเป็น นางพญาเก่านะคะพี่ขา รายการที่33เป็นพระถ้ำเสือเก่าค่ะ รายการที่34เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะพี่ขาเป็นปี39นะคะ เหรียญหลวงพ่อผางนะคะพี่ขาปี39นะคะ รายการที่35เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ขาเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะ อุดมสมพรนะคะพี่ขาเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะเก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่36นะคะพี่ขาเป็น สมเด็จนาคปกหลวงปู่มหาศิลานะคะพี่ขา ด้านหลังจะเป็นรูปหลวงปู่มหาศิลายืนถือไม้เท้านะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่37นะคะพี่ขา37จะเป็นสมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะคะพี่ขา36จะเป็นสมเด็จนาคปกนะคะ37จะเป็นสมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะคะพี่ขา ด้านหลังยันชัดเจนภาษาไทยเขียนว่าหลวงปู่มหาศิลานะคะพี่ขา รายการที่38เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ขา เสาห้ารุ่นรวยไม่เลิกนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ขา ปีพ.ศ. 2536นะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะรายการที่39เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินเก่านะคะพี่ขา พระท่ากระดานนะคะพี่ขาเป็นเนื้อชินเก่านะคะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะเปิดที่200 บาทค่ะ รายการที่40เป็นพระร่วงเนื้อชินค่ะพี่ขา โอเคค่ะพี่ๆขาน้องระพีค่ะลงครบ ทุก40รายการแล้วนะคะพี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ขา